มาบ้านเป็นสาว มันบอกมันทำเงินตกตรงเนี้ยห้าพัน ถามว่ามันได้คืนไหมมันได้คืนน่ะ มันไปตั้งหลายชั่วโมงมันกลับมาเงินอยู่ที่เก่า เดี๋ยว ตกตรงนี้หรือตรงนี้ ตรงนอกหรือตรงในมันมัน บ้านมันก็อยู่ชั้นสอง ไหนมึงทำเงินตกที่ไหน
หน้าประตูเลยหน้าประตูมงกุฎอ่ะ
หน้าประตูข้างล่างเหรอ
เออข้างล่างเลยแหละ
ข้างนอกหรือข้างใน
ในข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกเลย ตรงประตูเลย
ไม่มีคนเข้าคนออกเหรอ
ไม่มีไม่มี
กี่โมงวะ
ตีสอง
ตีสองไอ้เล่เทนนี่มายืนรอมึง
ดิฉันไปยืนดูกูเป็นชั่วโมงมันก็ไปมันก็ไปเก็บมันบอกว่าผ้าอนามัยใครหายก็ไม่รู้
มันนึกว่าผ้าอนามัยไหนถุงแบบไหนมึงใส่
ถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยทิ้งลงข้างล่างแล้ว <coughs> ที่ถุงพลาสติกที่เราใส่กับข้าวนั่นน่ะแล้วก็เอาก็เอาผ้ากระดาษทิชชู่ห่อไว้ข้างกลางแล้วมี
ดีนะมึง
กูจะว่าโอ้โหสมเด็จกูบุญ
ถ้ามึงไม่ห่อแบบนั้น
หมดแล้ว
หมด
กูก็เลย
หรือไหนมึงซื้อโดรนมาเหรอ
อืมเดี๋ยวเขาสั่งมาอยู่เดี๋ยวเขาเอามาให้
ยังไม่ได้
เดี๋ยวก็ได้เขาเดี๋ยวเขามาส่งให้นี่แหละ
ซื้อโดรนมาวินไหนมึง
กูก็บินห้องกูดิไง
มึงสั่ง
อืม
เท่าไหร่
แปดพัน
มึงซื้อมาเพื่อ
กูบอก ซื้อมาเพื่อมาดูว่าใครจะมาขโมยอะไรของกู
อีกหามึง เขาซื้อกล้องวงจรอีนี่มาซื้อ
อดมก็ได้บินบอกมึงออกไปยืนแล้วมันก็ไม่ผ่าน
โดรน มึงจะมึงไม่อยู่มันจะโดนได้ไง
เอากูก็ดูเฉยๆเนี่ย
เอากูเอาของมาให้มึง
อะไรล่ะ อะไรอ่ะ
มึงดูออกไหม มึงมีกระจกอันนั้นอันเดียวมาแต่งหน้ากูรำคาญ
เออเออ เออไหนดู
อย่างเลิศเลยแหละผัวกูซื้อให้
เราเราต้องมาของมา
มีไฟด้วยนะ
มันทำโอ้เลิศจ้ะ
อันนี้ปลั๊กปลั๊กเสียบไฟ
เฮ้ยดอก เหรอเลิศ
อ่ะ
สมสมสมฐานะกูแล้วล่ะทีนี้
เออ อันเนี้ยชนะมึงแน่นะอ่ะแน่ที่ปลั๊กไฟนะมันมีที่สวิตช์อ่ะใช่หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวกูจะเสร็จ เออ เออ ใช่ยังไง
ใช่ มีปลั๊กไฟด้วย
เดี๋ยวกูไปเอาอะไรมาเช็ดก่อน
มึงจะได้ไม่ต้องไปแต่งที่นอนกูรำคาญไม่ใช่หรอ
น้ำยามาเช็ดกูก่อนเออ ก็ใช่นั่นแหละถูกต้องขอบคุณมากเลยดอก ไอ้พี่เอาน้ำยาเช็ดกระจกกูหน่อย
เอากระจกมาให้มันกระจกอย่างดีเลยนะรำคาญมันไปแต่งหน้าตีนอนเนี่ยสมศรีเอามาให้มัน มีหลอดไฟด้วยคุณสามีซื้อให้นะแต่ว่าไม่ได้ใช้
พี่น้ำยาเช็ดกระจกกูหน่อยจ้ะ
นี่กระจกมัน นี่สมศรี มีหลอดไฟข้างในด้วย อย่างแพงเลยล่ะ สมฐานะมันแล้วมันบอก
สวัสดีเจ้าทุกคนเจ้าเอ้ยกูไม่เห็นน้ำยาเช็ดกระจกกูไปไหนวะ
มึงมันคนละด้านน่ะ มันมีด้านแบบเรียบกับมึงรู้ใช่ไหม
รู้อยู่แต่ด้านด้านขยาย
ด้านนั้นเขาทำอะไรวะ
ด้านขยายไงมันเป็นอันขยายมันมีที่ขยายที่มันใกล้ๆน่ะใช่ไหม
เรากูทำไม่เป็น ของกูมีสองอันมีอันเล็กอันใหญ่มึงยิ่งเช็ดยิ่งไรเอากระดาษมาเช็ด
เหรอ
อันนั้นมันเปียก
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเช็ดฝุ่นก่อน
มันไม่ได้ใช้กูไว้ในตู้
เช็ดฝุ่นฝุ่นก่อนเออเช็ดฝุ่นก่อนก่อน
ผัวกูซื้อให้ตั้งนานแล้วล่ะ อ่ะอันนี้ปลั๊กไฟ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กูบอกให้มึง
กูเช็ดฝุ่นก่อน
จะได้ไม่ต้อง
โอ้พี่เอ๋เอาน้ำยากูไปไว้ไหนวะ
จะได้ไม่ต้องไปนั่ง
กูหาพี่เอ๋หาเอาปลั๊กไฟกูไปไว้ไหนวะ
หาแต่ง รำคาญไม่ใช่หรอตรงนั้นอ่ะมองก็ไม่เห็น
อืมกูจะไว้ตรงนี้แหละพอดีกูมีโดรนกูมีโดรนแล้วกูก็จะบินกูก็จะนั่งแต่งหน้ากับรถเด็กใส่โดรนออกคลิปให้มึง อืมก็ก็นี่นี่มันจะได้มันจะได้ดีหน่อย
แจ่มแจ๊บแจ่มแจ๋ว เออ
เลิศเลยพวกอืม
ดีนะห้าพันมึงไม่หายกูอยู่
โอ้กูยอมกูกูตกใจหมดเลยนะ
มึงมึงวาสนามึงไปถึงนู่นมึงยังก็ยังไม่รู้ว่าตัวว่าตังค์มึงหายเหรอ
ว่าแต่
จนมึงกลับมามึงก็ไม่รู้ว่าตังค์มึงหาย
กูก็ไม่รู้กูเห็นซองจนกูจนจำได้เลยเนี่ยอยู่ข้างล่างอีเทนมันก็ยืน
มึงเปิดอยู่หน้าประตูเลยเหรอ
เอออีเทนก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละประตูเลยกูไม่รู้เพราะกูรีบแล้วกูรีบรีบกูเก็บ
ถุงเงินก็ตกอยู่ตรงนั้น
เออห้าพัน
มันเป็นกระดาษทิชชู่พัน
กระดาษทิชชู่พันอ่ะเอาผ้าผ้าผ้าพับไปอย่างนี้แล้วกูใส่ถุงถุงที่เราใส่กับข้าวน่ะแล้วกูใส่ถุงกางเกงกูกูรีบวิ่งลงไปห่อลงไปแล้วมันก็ไปตกตรงนั้น
เออ เออดีนะมันตีสองเนาะถ้าเป็นตอนกลางวันตอนเช้านี่มึงไม่มีเหลือ
อืมอืมตีสองอ่ะมันไม่มีคนเข้าคนออกอยู่แล้วแถวนี้อ่ะ
อีเทนก็ยืนหน้าตาเฉย
อีแท่ก็ยืนหน้าแต่ใช่มันมันบอกกูแล้วทำไมอีดีมึงดูที่ผ้าอนามัยใครร่วงมันมาภาษาโอ๊ยกูอีดอกกูเก็บเอาเลยค่ะ
แล้วมันอีเพนอีเทนคงจะไปเสียดายที่หลังวะ
เอออีเดก็โอ๊ยถ้ากูมันบอกว่าถ้ากูเห็นกูก็ให้มึงเหมือนเดิมไปแหละถ้าเป็นของมึงกูก็เป็นทำไมไม่ใช่ของกูกูสามารถได้เลยเดาได้เลยเนี่ยไม่ใช่ห้าพันนะมันไม่ใช่หรอวะกูอีเพนสองพันห้าสองพันเจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ดพันเลยเหรอ
อืม
อีบ้าเอ้ยดีนะอีนี่คิดว่าเป็นผ้าอนามัยดีนะห่อกระดาษอีดอก
อย่าวันน้องเข้ามาดูที่ไหม
ถ้า ถ้าถ้าไม่ห่อกระดาษก็คือ
ไปแล้วไปแล้วหรือว่าไปเป็นร่วงอีกที่ไหนที่หนึ่งกูก็ไปเห็นเลยมันก็จะร่วงไปตรงนั้นเลยแหละ
ไปแล้ว
รีบอยู่หน้าประตูกูไปสามชั่วโมงเลยนะกูไม่ได้บอกอยู่
สามชั่วโมงมึงกลับมา
สามชั่วโมงกูกูกลับมามึงคิดเอาดิสามชั่วโมงกูไปตั้งแต่ตีหนึ่งตีสามครึ่งกูกลับมา
สามชั่วโมงไม่มีใครเก็บเลย
ไม่มีใครเก็บ กูตกใจอย่างแรงเลยอีดอก
ขนาดไปถึงนู่นแล้วก็ยังไม่รู้ตัวอีก จนสามชั่วโมงผ่านไปกลับมาบ้านถึงรู้
เออถึงรู้ไหม
มาเห็นถึงรู้
โอ้ยเดือด
อีบ้าเอ้ย